สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสวัสดีคุณพ่อวิชัยนะคะ
อืม
อาจารย์วิชัยนะพี่น้องคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดี
บ่บอกแล้วบาดนี้บอกว่าถูก
ดี FC ฮะ
บอกว่าถูก
เล็กน้อยนอนเลยตื่น
บ่ โอ้น้องน้องอะไรนะ น้องอีหยังก็ซื้อเพิ่น
ไอ้
น้อง
ปกป้อง
น้องปกป้องก็บ่เป็นหยังดอกลูกก็มีเขามีรถนะคะ
ปกป้อง
เป็นธรรมดานะคะ
แต่อาจารย์นี่ไงก็เจ้าก็ยังบ่จะเข้าเนาะ
อาจารย์ใหญ่ๆน่ะมัน
ค่ะพ่อ ว่าจะได้กับพ่อไอ้ที่ว่าแม่นๆที่ว่าพ่อกระถึกมาสองงวดกะ
แม่เข้าต้องไปทำบุญซ่องใส่บ่แม่
อันนั้น
บ่จ้ะ
อยู่วัดผู้สิงห์บ่ค่ะ
เด้อน้ำเลขอันนี้ล่ะ แม่นว่าผู้ศีล
อืม
ครับเพิ่นเฮ็ดจังได
นี่เด้เพิ่นเขียนให้จังซี่ล่ะนี่
นั่นแหละเป็นช่างเหมือนเพิ่นเอา
ค่ะ
มันเป็นพระน้อยๆดอกเพิ่นให้
ให้ตั้งแต่เอาไปให้เพิ่น
เวลา
ค่ะ
เฮาไปเพิ่นว่าปันเลขทำบุญ
เขาขึ้นไปมันแม่ให้จังได
อ๋อสายเป็นเป็นจังไดพ่อจั่งซี้บ่
งวดนี้ได้ ได้ 28ได้ 278เด้อว่า
เอาไปทำบุญไหมจ้ะ
มีเลขอยู่บ่หัน
ซั่นว่า อันนี้ล่ะ
ตัวใดนี่
โลดเอาเงินเขาตั้ง
278 งวดหนึงหั่นก็เลยบ่ได้อันนี้ล่ะ
โอ้ได้น้ำอันนี้
เขาก็เขียนชื่อเขา
เออ
เอาอันนี้แล้วที่พ่อว่า
ว่ามาจากไส
เอาเฮาบ่ได้มา
นั่นนี่เด้
แต่เขียนลงในอัน
ตอนนั้นเว้าก็พ่อไว้อยู่ว่าพ่อบ่ทันได้ไป
นั่นล่ะอันเพิ่น
ครับ
เขาก็จัง
ไปบ่ทันไปไปมาก็ได้อันนี้ล่ะ
ไปยืนให้เพิ่นเพิ่นก็สิอ่านเฮาว่าสิบริจาคเท่าใด
บ่คันเฮ็ดคลิปสุดท้ายก็ให้ตัวนี้ล่ะมื้อนั้น เราสิให้ตัวนี้ล่ะถามเฒ่าเจ้าให้หยังตู้ว่าซั่น
สิให้เป็นซอง
ค่ะ
78 มีบ่
เหรียญน้อยๆอยู่หั่นน่ะเพิ่นก็ไปเฮ็ดเขียนเครื่องหมาย
มีว่าซั่นแต่ว่าอันเฒ่านั่นว่า
พ่อโหบ่
แบบว่า
ก็เลยว่าเอ้าเจ้าให้
จ้ะ
ซองหนึ่งหมายเลขเท่าใดถึง
แล้วก็แล้วแล้วซั่นเนาะ
ก็เลยบ่ได้ให้
บานเพิ่นก็ให้แม่สองเจ็ดแปดนี่แหม
อา
ครับ
เพิ่นยังถามถามพ่อไส้ว่าเสียวจักโตพ่อซั่นเอาหกโตอยู่บ่
โอ้แม่น
ว้าวจะไปเอาแต่หกตัวมันสิมันสิได้หลายโพดซั่นดอกเขา
บ่เอาสามโตนี่แล้ว
เขาเขางวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใดก่อนแม่สองงวดติดแม่นอยู่แม่
คันเจ้าถามว่า
สองเจ็ดแปด
แม่นอยู่เดะ
งวดนั้นมัน
พระ
ค่ะพ่อ
งวดที่
อันผู้สิงห์ก็ได้
ที่
อืมจักงวดติดแต่พอสองบ่
ที่ พ่องวดอันวางยาหันมันอีหยัง
สองงวดนี่ล่ะ
ค่ะ
มันออกอีหยังศูนย์ศูนย์หยังศูนย์สามบ่
แต่ว่าก็สิไปลองอีกอยู่
ก็สิได้ไปสุคันว่าซั่นก็สิ
นี่แหละ
เจ็ดเก้า
บ่ได้ไปเอาซุงวดซุงวดบ่
เจ็ดเก้านั่นล่ะอันนั้นล่ะ
อันนั้นก็ก็แม่นเนาะครับเนาะ
คันมันถือก็ไปอยู่นั่นแหล้วนี่ได้เขียน
อันนั้นก็แม่น
ค่ะ
งวดนี้ก็เลยส่วนพ่อเพิ่นไปอีก
นี่ ที่พ่อคำนวณออกมาได้นะครับ
เออนี่มันได้หก
อ๋อ
ไปได้สองเจ็ดแปด
ตัวพุ่นเด้งวดนี้มันได้หลายคือว่าหั่นน่ะ
งวดนี้คุณพ่อ
มามาต่อไป
มันบ่ทันหกตัว
คำนวณแล้วนะคะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวจะให้แอดมินเขียนตัวเลขให้ท่านผู้ชม
ก็จะไปอยู่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาถามเด้อ จะมาถามต่อนะ
ได้ดูเนาะงวดนี้เป็นจังไดพอเล่าสู่
เรามาเขียนเนาะ
FC ฟังหน่อยค่ะ
อ่ะสวัสดีคุณพ่อชัยนะครับ
โทษโทษเขียนอ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
มันก็มีผิดมีถูกเลย
ได้โชคติดต่อมาสองงวดเนาะพ่อชัยเนาะ
ใครอยู่เดะ
ที่ไปวัดผู้สิงห์น่ะไหม
ก็พอได้ใช้
ได้ย้อนว่าไปวัดแล้วก็คือได้เลขนำโชคมาสองงวดติดเข้าสู่งวดเอาโลด
ไปทำบุญ
งวดนี้ก็ได้ ไอ้งวดที่ออกเมื่อกี้ได้สองเจ็ดแปดเนาะ
278
ค่ะ
มันมันมันไปลางมันบ่เข้าไป
วันนาที่ไปอยู่ ไปคือเก่าครับ
ไม่ได้ก็ไป แต่ว่าสิไปคำชะโนดซะก่อน
ครับ อ๋อ
เขาเจ้าอยากไปซื้อเลขลอตเตอรี่
ครับ
เอออย่าไปซื้อทางไกลเลย
ซื้อลอตเตอรี่ให้ลอตเตอรี่ออกแล้วสิไปหั้นนะซื้ออยู่บ้านเรามันซื้อส่ำอันส่ำของเล่นว่าซั่นซื้อ
ค่ะ โอ้
ครับ
จั่งใดก็บ่ถูกจักเทื่อ
ต้องไปเอาอยู่พุ่น้บ่
โอ
อยู่พู้นมันเคยถูก
โอ้คันไปจับอยู่พุ่นนี่ถือจังซี่บ่พ่อ
สองตัวสามตัวเออสามตัวเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นให้เขียน
นี่เด้มา
โอ้
ตอน
มันก็หลายตัวอยู่นะ
ตอนนี้พอวิชัยคำนวณออกมาให้แล้วนะครับ
ครับ
เลขของพอวิชัยเองนะครับผม
นี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะวิ่ง
บนอย่างเดียวบ่ครับ คือบนล่าง
เอาบนเอาบน เอาบนล่างโลด
อ๋อ ชุดบนล่างนะครับเนาะ
มันมันมันสิมันสิยาก
เด่นหนึ่งรองสองนี่บ่ครับ
แม่น
อืม
เมื่อกี้บุรีรัมย์ก็โทรมาเด้
ครับ
โอ้ FC โทรมาหาบอก
คุยกัน
อืม
เอาเบอร์โทร
ซุมตีลังกาถือก็ซื้อภาวะบ่ถือโอ้ยเงินคือกันน่ะเนาะ
เอาเบอร์เอาเบอร์โทรเราลงน้ำเนี่ย
วันนี้ได้จะพูดว่าสั่นแล้วว่าเดี๋ยวสองสามร้อยว่าสั่น
ครับ
อืม FC เราหลายเด้ มีคนถือกน้ำกะ ให้โทรหาคุณพ่อเราเด้อพี่น้องทำบุญน้ำพ่อเลย
อืม เขาเจ้าก็โทรมา อยู่วัดกันเมิดมื้อวานนี่ก็ได้ซุมโทรมามันก็บ่ได้เนาะเลขขายมื้อแรกนั่นคือ
นะคะ ค่ะ
ขายมื้อหนึ่งส่งเลยนะมื้อที่สองมื้อที่สองมัน
ค่ะ
มันบ่ถูกเลขกันเขา
พอซื้อได้นี่
นี่เด้อันนี้บ่แม่นเด้
อ๋อ
อันนี้มันเป็นศูนย์
ครับ เจ็ดหกครับ
เจ็ดหกไอ้สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์สองสิบสอง
เจ็ดหก
วงวงสองตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
สองเจ็ด
แล้วก็ แม่น
ศูนย์สองหนึ่งสอง
ศูนย์สองหนึ่งสอง
ที่หกชุดป่ะครับ
นี่หกสุดพุ่นดิ
ครับ
จักเสียวตัวใดนะมันจักสิอันนั้นตัวใดวงเอาข้างห้าก็เจ้าอยากซื้อ
ศูนย์เจ็ดสามหนึ่ง
อืม
จะในใจพอมักชุดใดมากที่สุด
มีสองสุดนี่เนาะศูนย์สองกับสิบสองนี่
ศูนย์สองกับหนึ่งสอง อันนี้เป็นชุดร่วมบนล่างนะพอเนาะ
บนล่าง
ว่าไงเป็นไหนเลย
ตัวให้ตัวใดแล้วเขาก็สิให้ไปหล่นตัวเขาว่าท่านได้
ค่ะ
ครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นให้มาเอาอีกรอบหนึงนะครับ
บ่เพิ่นตัวเขาซื่อๆ
นัดกันประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับ
อ่ามัน พุ่นเด้ยังยังสิได้
เพิ่นจะ จัดชุดเน้นให้
มันบอกให้เพิ่นเอาให้เบื้องต้นซื่อๆค่ะ
เขาว่าท่านน่ะเฮ็ดเลือก
เพิ่นก็เลยเอาอันให้ไป
เพิ่นไปเว้าอยู่มื้อเช้าโอ๊ยบ่ได้แล้วว่าซั่นมันมาก็
นิดนึง
ครับ
บ่ได้เพิ่นยังบอกอยู่ดิ ไปคุมเอาก็สิได้อยู่ว่ามันเฒ่าเนาะ
เจตังว่าเอาให้
ครับ
FC ไปจักตัวสองตัวสักก้อนก็ได้พ่อ
เพิ่นเพิ่นเป็นคนอันนั้นนะอันอัน เป็นผู้อันนั้นทำบ้านนะ
โอ้ถามมีเบอร์โทรศัพท์เพิ่นว่าจะโทรไปหาผมอยู่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี เน้นเอาเลยเพิ่นบอก
มันแม่นมันแม่น
โอ้สั่น
ครับ โอ้โหพอบ่มีโทรศัพท์
มันมัน เขาบ่มีโทรศัพท์
ครับ
ที่จริงเขามามาซื้อสุดท้ายนั่นเขาสิมาซื้อ
คุณตาคุณตาวัดบ่ไปหาเพิ่นอี
ครับ
85 8558กับอัน78
กวะ
87 นั่นล่ะ
ครับ
เจ๊ตัง
แต่ว่าเขาให้กลับมาทุกตัวเด้
จ้า
ครับ
คุณตาวัดบ่ไปหาเพิ่นอีกวะ
อืม
สวัสดี
มันมาค้ำบ่
พ่อใหญ่สวัสดิ์ไหม
อ๋อ
ไปอยู่ครับ
เออ
ไปอยู่ครับ
เพิ่นสิไปอยู่
ไปไป
เก็บ
ค่ะ
แก้ตัวไปแก้
ตังค์ไม่เคยไปมิตรบุญถ้ำไป
เออ
โอ้
มันค่ำนะ
โอ
ครับ
้บุญทำไปเนาะ
บ้านคำเชียงวันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะพ่อใหญ่หัวงอกนะ
อ่ะ
ออกจากพอวิชัยนี่นะครับ
ได้แล้วบ่
เพิ่นกะสุย
มามาเร็วโพดเนาะ
เรียกวิ่ง
มาเร็วบ่
มาเร็วโพด
เพิ่นเขาเลยครับ
ตอนนั้นเฮ็ดอิหยังเว้ย
เพื่อได้เดินซ้ายพ่อเพื่อได้ไปพุ่นนะหนูหนูก็เลยอยากมานำ
อืม หลายบ่อนเนาะ อันว่าอั่นอยู่ไสล่ะฮึอัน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 
เพราะว่าหมองได้เขาก็ไปถ่ายให้ FC เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็นเป็นซี่น่ะ
ฮะ
มีซี่ไหมอยู่ไส
จักแล้วแม่ซี่หนูบ่ได้ถ่าย
บ่
แมน
เบิ่งอยู่ในนี่ว่ามีซี่ให้อยู่คุณผู้ใด
ค่ะ
โอ้จักครับ
บ่
มีแตะปูผาขาว
อืม
อ่ะเป็นแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ ให้ไปก่อนนะครับ
เนาะ
แต่จะมาตามอีกนะครับ พอเพื่อพอเป็นฝันดีนะครับอ่ะไปเป็น
เดี๋ยวพ่อเพิ่นถือเนี่ย
แนวทางไว้นะครับ
เออ ให้อ่ะ
อ่ะ
ให้คุณพ่อถืออ่ะนะ
ให้คุณพ่อถือจังเลยเบิ่งหลายๆกล่อง
เนาะ
อ่ะพี่น้องชัดบ่เห็นบ่มี
เดี๋ยวอันนี้ เห็นครับ นี่แหละครับเอ่อแนวทางของของพอใช่นะครับ บนล่างครับ เด่นหนึ่งกับสองแม่นบ่พอ
แม่นเอาหนึ่งกับสอง
ค่ะ
เป็นชุดรวมด้วยครับเด้อเป็นชุดรวมของพ่อชัยนะครับ ชุดบนล่างนะครับ
ให้มาเจ็ดหกสองเจ็ดศูนย์สองแล้วก็หนึ่งสองศูนย์เจ็ดแล้วก็สามหนึ่งนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พอมีตัวใดเน้นๆบ่ครับนี่ ตัวที่วงนี่แม่นบ่ครับพอ
มีสองมีสองตัววงละศูนย์สองกับสิบสอง
ศูนย์สองนะครับ แล้วก็หนึ่งสองนะครับ เน้นๆนะครับ FC กับแคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะครับผม
อ่ะภาพพอชัด
เห็นปะ
ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube ด้วยครับเออมาไลฟ์สดภาพพอชัดเลยครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ด้วยครับ มีเจ็ดหกสองเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์เจ็ดและสามหนึ่งนะครับสำหรับชุดเน้นจะมีศูนย์สองและหนึ่งสองนะครับถ้าภาพพอชัดทางไหนสดนะครับ ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับ บุญธรรมนำโชคนะครับอ่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อชัยนะครับ
อืม
อารมณ์กันได้เพราะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะก็ซอยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ทุกทุกท่านทุกทุกท่านได้เห็นเนาะจะได้ขอบคุณคุณพ่อชัยหลาย ๆค่ะ
อ่า ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมันจะมาตาม
โทษ
ของ
ห้าหนึ่ง
เบอร์โทรพอพอใช้นะครับ
เจ็ด ห้าหนึ่ง
ตัวใดนะครับผม
สองหกเจ็ดห้า
ถ้าถูกถ้าหยังก็โทรมาหาพอใช้ได้นะครับ
สอง หก
เจ็ด
เจ็ดห้านะครับ อ่ะ ให้ดูอีกรอบนะครับ
อ่ะอ่ะย้ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชมพร้อมกับเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
อ่ะน้ำตรงๆเลยพอแป๊บหนึ่งเพิ่นบ่เห็นเบอร์โทร
เห็นว่า
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่งสองหกเจ็ดห้านะครับ
เจ็ดห้าหนึ่งสองหกเจ็ดห้า
เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของคุณพ่อชัยนะครับ
นะคะ เด่นหนึ่งรองสองบ่พอ
แม่น
เจ็ดหกสองเจ็ด ศูนย์สอง
ก็สิให้จักตัวมัน
หนึ่งสอง
มันหลายเนาะที่เอาตัวใดก็วงกับนั้น
ครับ
ค่ะ พอวงตัวใดก็ศูนย์สองกับหนึ่งสอง
02กับ 12
อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อเป็นแนวทางรัฐบาลไทยครับ
ได้แล้วเนาะ
โอ้ อากาศกำลังเที่ยง <laughs> เที่ยงตรงเลย